ไม้กรองไม้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อู้ทุกคน มันสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลย นี่นะครับ นะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับผม เป็นความรู้ใหม่ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนดุสิตอรุณนะครับผม Dusit Central Park นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูต้นไม้นะครับผมทุกคนเชื่อไหมว่าต้นไม้อยู่สวนดุสิตอรุณนี่คือ เป็นไม้เป็นพืชพันธุ์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่ครับ เรามาดูกันต้นแรกนะครับผมนี่คือ พุทธมาลัยนะครับผมเป็นไม้มงคลนะครับ นี่ครับก็จะมีดอก ดอกไม้แบบเป็นดอกแบบนี้นะครับผม นะครับสวยเลย นี่ก็ไม้มงคลเหมือนกันนะครับผม มั่งมีอันนี้คือต้นมั่งมีนะครับผม ต้นมั่งมี นี่คือ ประดู่แดงนะครับผมประดู่แดงนี่ก็ไม้มงคลเหมือนกันนะครับ ไม้ประดู่ นี่คือ บ้านผม เยอะมากนี่ครับผม ต้น ต้นช้างนาว ต้นช้างนาวนะครับผม นะครับ พอเวลาถึงช่วงไม่แน่ใจว่าเดือนไหนนะมันจะออก ออกดอกนะครับผมสวยมากเลย นี่ครับไม่ได้เห็นนานแล้วแต่ก่อนอยู่ที่บ้านนี่จะเยอะมากๆนะครับผม ส่วนใหญ่จะอยู่เอ่อ อยู่ในป่าลึกๆนะครับผม ถ้าบ้านผมนะ มาดู นี่คือต้นกระพี้จันนะครับผม ต้นกระพี้จัน เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นนี้คือต้น กระโดน ต้นกระโจนนะครับผม ต้นกระโดนนี่อยู่แถว ประเทศลาวแถวอีสานเนี่ยเขาจะเอามากินกินได้นะครับผม นี่คือต้นหมาก หมากเมาหมากเมาหมากเมาอะไรประมาณนี้ถ้าบ้านผมเรียกหมากเมานะครับผม น่าจะใช่นะน่าจะอันเดียวกันนะคือมันจะมีเมล็ดมันอะ คือมันมีลูกมันนะแล้วข้างในมันจะมีเมล็ดเมล็ดนะก็สามารถเคี้ยวแบบ มันอร่อยอย่างทุกคนนะ คือในในลูกมันอะเมล็ดมันจะใหญ่นะครับผม รสชาติมันจะหวานเปรี้ยวๆนะครับผม อ่า ไม่น่าเชื่อนะว่ามีแบบนี้ด้วยทุกคนว่าเขาจะเอาแบบพืชแบบ ไม้แบบ บ้านๆเราเลยนะครับผมเห็นกันในบ้านเราเลยนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลา สี่โมงเย็นนะครับ นี่คือต้นกระโดนนะครับผม ถ้าไม่สังเกตนี่คือแบบ ไม่รู้เลยว่าเป็นพืชพันธุ์ไทยนะครับผม นี่คือต้นมกมัน ใช่ไหมครับผมผมอ่านถูกไหมเนี่ย ต้นจะเป็นแบบนี้ ไม้กรองไม้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อู้ทุกคน มันสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลย นี่นะครับ นะนี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับผม เป็นความรู้ใหม่ ไปเดี๋ยวเราไปดู ต้นต่อไปนะครับผม นี่อ่านว่าพยอมไหมทุกคน นี่ครับต้นพยอม เป็นต้นใหญ่เลยนะครับผม ต้นใหญ่มาก ตัวนี้มันเป็นเหมือนรังนก ผมจะไม่ขึ้นไปนะแต่อยากขึ้นไปอ่ะทุกคนอยากไปดูว่าต้นนี้มันชื่อว่าอะไร ไปเราไปดู ต้นตะแบง นี่คือต้นตะแบงทุกคน ซึ่งผมก็เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยรู้ต้นไม้ชื่อต้นไม้อะขนาดต้นไม้อยู่บ้านตัวเองยังไม่ค่อยไม่รู้ทุกคน นี่คือต้นตะแบงนะครับผม ไปกันต่อ คนเยอะเริ่มเยอะแล้วทุกคน ต้นนี้ไม่เห็นชื่อ ตอนนี้ผมขึ้นมาบริเวณชั้นห้าแล้วนะครับผม อันนี้คือหมากสงหมากสง ไม้หายาก หมากสงทุกคน หมากที่เขาเคี้ยวกันนั่นเหรอ นี่ก็ไม้หายากทุกคน ต้นขานาง ต้นขานาง อันทุกคนจุดนี้คือต้น ชุมแสง เป็นแบบนี้นะครับ มีแต่ต้นสวยๆทุกคน ต้นไคร่ย้อยไคร่ย้อย นี่ครับ มันจะมีผลแบบนี้มีผลแบบนี้ทุกคน เออ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม คือคนเยอะตลอดเลย เราไปดู ต้นไม้ที่เป็นต้นใหญ่ๆกันครับผม ข้างหน้า ข้างบนนี้ส่วนมากจะเป็นต้นไม้แบบใหญ่เลยนะครับผม จะเป็นต้นพะยอม เมื่อกี้นี่เป็นต้นพะยอมนะครับผม อืม วิวอย่างสวยเดี๋ยวผม พาทุกคนมาดูวิวก่อนนะ วิวสวยมาก นะครับผมคนเยอะจุดนั้นเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดนะครับผมของ สวนดุสิตอรุณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมผมอาจจะไม่ไม่ได้พาทุกคนดูทั้งทั้งหมดนะแต่ว่าตามข้อมูลแล้ว พืชพันธุ์ไม้อยู่ที่ดุสิตอรุณ at Dusit Central Park เนี่ยทุกคนจะเป็น พันไม้ไทยทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับมั่งมี ไม้มงคล ภาพบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นช่วงเวลาตอนสี่ห้าโมงนะก็จะมีผู้คนมา มาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับผม ภาพบรรยากาศของดุสิตอรุณนะครับ มุมสูงของกรุงเทพ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จุดนั้นเป็นโครงการวานแบงคอกนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ